เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่เก้าตอนย้ายเข้ากรมราชทัณฑ์ หน้าประตูใหญ่ของกรมราชทัณฑ์เมืองนานกิงเข้มงวดกวดขันบันไดสูงหลายขั้นทั้งจัดตั้งสิงโตหินสองตัวแสดงออกถึงอำนาจที่น่าเกรงขามชาวบ้านหลายคนเดินเข้ามาอย่างขลาดเขลาเห็นเจ้าหน้าที่สองนายเลื่อนมือจับด้ามดาบเอาไว้จึงกล่าวใช่กวนเหล่าแหยวงเล็บคำเรียกเจ้าหน้าที่พวกเราคิดฟ้องร้องเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถลึงตาใส่กล่าวว่าไปไปไปใส่หัวไปที่นี้เป็นกรมราชทัณฑ์พวกเจ้าเราชาวบ้านร้านถิ่นคิดฟ้องร้องถึงกรมราชทัณฑ์ไปหาเป่าเจิ้งลีจางวงเล็บกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกเจ้าไกลเกลี่ยเถอะไม่เช่นนั้นก็ไปฟ้องที่ที่ทำการอำเภอชาวบ้านผู้หนึ่งกล่าวว่าใช่กวนเหล่าแหย่ที่ผู้น้อยคิดฟ้องร้องคือเป่าเจิ้งพวกเราที่ทำการอำเภอมีคนของเป่าเจิ้งไม่รับคำฟ้องของพวกเรา เจ้าหน้าที่นั้นกล่าวอย่างขุ่นเคืองรำคาญว่าเฮ้ยที่นี้ไม่รับคดีฟ้องร้องนี่เป็นกรมราชทัณฑ์เข้าใจหรือไม่ล้วนใส่หัวไปหาไม่จะฟาดโบยพวกเจ้าภาพเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นทุกวันปรากฏชาวบ้านที่โฉดเขลาพอเกิดเรื่องเล็กน้อยก็มาที่กรมราชทัณฑ์เข้าใจว่าที่นี้รับคดีของพวกเขายังมีบางคนบอกว่าจะฟ้องร้องถึงฮ่องเต้ช้าก่อนพวกท่านทำอะไรผู้ที่ทราบบอกว่านี่เป็นกรมราชทัณฑ์ที่ไม่ทราบยังเข้าใจว่าเป็นตำหนักยมบาลเสียอีกพร้อมด้วยเสียงดังเย่เซียวเทียนรุดออกมาเมื่อวันก่อนเย่เซียวเทียนถือใบส่งตัวกรมพลเรือนมายังกรมราชทัณฑ์ขอเข้าพบขุนนางจูดซื่อหยางฟู่กุ้ยหยางฟู่กุ้ยยังจดจำคนผู้นี้ออกทราบว่าเย่เซียวเทียนมีส่วนเกี่ยวข้องกับขุนนางโซ่ฟูจางจุยเจิ้งเคยถูกกรมราชทัณฑ์ยึดถือเป็นเผือกเผาที่ร้อนลวกจึงผลักไสไปยังจุดพักม้าคิดไม่ถึงยังรุดมาอีกดูจากใบส่งตัวของเย่เซียวเทียนแสดงว่าย้ายมาจากกรมพลเรือนหยางฟู่กุ้ยจึงถือใบส่งตัวเข้าพบขุนนางหยวนไว้หลางเฉียนซุ่นเฉียนซุ่นไม่ทราบว่าจะจัดการตำแหน่งใดแก่เขาก็เข้าพบขุนนางซั่งซูสุดท้ายแต่งตั้งให้เย่เสี่ยวเทียนรั้งตำแหน่งปาเหมือนจางกู้ให้เขามีเงินเดือนก็พอเหล่าเจ้าหน้าที่เห็นไต่เท้าปาเหมือนจางกู้ออกมาจึงกล่าวอย่างอับจนปัญญาไต่เท้ากรมราชทัณฑ์เรา เย่เสี่ยวเทียนชิงกล่าวว่าเหลวไหลข้าพเจ้าไม่ทราบว่านี่เป็นกรมราชทัณฑ์หรือข้าพเจ้าเป็นใครข้าพเจ้าเป็นจางเหมือนกรมราชทัณฑ์สมควรมีสิทธิ์ตัดสินใจเราเจ้าหน้าที่ได้แต่ล่าถอยไปด้านข้างรอบขอนเงาหลังของเย่เสี่ยวเทียนวงหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนเดินเข้ารับหน้าชาวบ้านเหล่านั้นสอบถามว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพวกท่านมีเรื่องใดหรือครึ่งชั่วยามให้หลังขุนนางสร้างสู่กรมราชทัณฑ์รุ่ยชวนนั่งอยู่หลังโต๊ะเจ้าหน้าที่ถือไม้พลองอยู่สองฝากข้างก้มศีรษะต่ำ ก้มหัวร่ออย่างสุดความสามารถที่หน้าโต๊ะไต่สวนชุมนุมด้วยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งส่งเสียงดังวุ่นวายชายหนุ่มที่มีไฝบนใบหน้าผู้หนึ่งกล่าวว่าจิงเทียนต้าเหล่าแหย่วงเล็บคำเรียกขุนนางที่ซื่อสัตย์สุจริตข้าพเจ้าถูกใส่ความข้าพเจ้าไม่ได้แอบดูหญิงไม้หลิวอาบน้ำนางไหนเลยฟ้องร้องว่าข้าพเจ้ากระทำเรื่องเสื่อมเสียได้สตรีอายุสามสิบเศษมีเขาความงามหลงเหลือนางหนึ่งโต้แย้งว่าท่านไม่ได้แอบดูหากท่านพูดปดขอให้ตั้งครอบครัวต้องตายตอนนั้นข้าพเจ้าอาบน้ำในห้องจึงเปิดช่องหน้าต่างพอเงยหน้าขึ้นก็เห็นท่านจ้องมองตาไม่กระพริบชายหนุ่มที่มีไฝบนใบหน้ากล่าวว่าข้าพเจ้าปีนต้นไม้ไปเก็บผลจ้อผู้ใดแอบดูท่านชิงเทียนต้าเหล่าแยะที่บ้านข้าพเจ้ามีต้นไม้สองต้นล้วนเป็นต้นจ้อปีหนึ่งออกผลจ้อหลายสิบช่างผลจ้อทั้งกรอบทั้งหวานหญิงไม้หลิวสอดคำว่าท่านยังบอกว่าไม่ได้พูดปดอีกนี่เพิ่งเป็นเดือนที่เท่าใดผลจ้อที่บ้านท่านออกผลแล้วหรือชายหนุ่มที่มีไฝบนใบหน้าปากอ้าตาค้างกล่าวว่าข้าพเจ้าใช่แล้วข้าพเจ้ายามร้อนใจพูดผิดไปที่บ้านข้าพเจ้าปลูกต้นปีแป้หญิงไม่หลิวกล่าวว่าท่านมีความสามารถก็ย้ายต้นปีแป้ที่ออกผลไปปลูกที่บ้านท่านต้าเหล่าแหย่มันพูดปดท่านส่งคนไปตรวจดูก็ทราบเองผู้คนอีกคนหนึ่งกล่าวว่าเฮ้ยพวกท่านเกิดเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ไม่ต้องรบกวนต้าเหล่าแหย่แล้วมันแอบดูท่านแล้วจะเป็นไรหาได้สึกหรอไม่ ต้าเหล่าแย่ท่านสะสางคดีของเราก่อนเถอะรุ่ยสั่งสูโกรธกริ้วจนหนวดเคราตั้งชันหยิบไม้สถานขวัญตบโต๊ะดังฉาดฉาดขู่คำรามว่าเศร้าเว้าเดี๋ยวนี้หาซัวใส่สูอุตาวงเล็บหลวนหุบปากพวกเราไล่คนเหล่านี้ออกไปเรียกตัวเจ้าหน้าที่ป้าเหมือนจางกู้เย่เสี่ยวเทียนมาพบเรารุ่ยสั่งสูจำเลืองมองเย่เสี่ยวเทียนแค้นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> จังเหมือนกรมราชทัณฑ์หรือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวถ่อมตนว่าแต่เท้าเราขุนนางผู้น้อยรั้งตำแหน่งปาเหมือนจางกูรุ่ยสั่งสูแค้นเสียงดังเฮ้แล้วกล่าวว่า <laughs> ท่านมิใช่เปล่าประกาศว่าท่านเป็นจางเหมินวงเล็บแปลตรงตัวว่าผู้ดูแลประตูกรมราชทัณฑ์หรือเย่เสี่ยวเทียนฝืนหัวร่อกล่าวว่า <laughs> แต่เท้านั่นเป็นเราขุนนางผู้น้อยคุยโวโอ้อวดท่านอย่าได้ยึดถือเป็นจริงรุ่ยซั่งซูหอบหายใจฟืดฟาดกล่าวว่าเย่เสี่ยวเทียนท่านตั้งตัวเป็นอริกับเราผู้เป็นขุนนางแมนบอวงเล็บใช่หรือไม่เย่เสี่ยวเทียนรีบกล่าวว่าคำพูดนี้กล่าวเริ่มจากที่ใดหรือรุ่ยซั่งซูคำรามว่า เมื่อครู่ท่านปล่อยตัวผู้ใดเข้ามาคดีที่ไม่มีสาระเหล่านั้นส่งไปที่ทำการอำเภอก็พอแม้แต่ลีจางเป่าเจิ้งก็จัดการได้ รุ่ยซั่งซูยิ่งกล่าวยิ่งขุ่นเคืองหยิบไม้สถานขวัญขึ้นกล่าวว่านี่เป็นกรมราชทัณฑ์หากไม่ใช่คดีใหญ่เทียมฟ้ายังถึงมือเราผู้เป็นขุนนางหรือหากกรมราชทัณฑ์เรารับเรื่องแอบดูผู้หญิงไม่อาบน้ำเราผู้เป็นขุนนางคงเหน็ดเหนื่อยตายแล้วเย่เสี่ยวเทียนตะกุกตะกากว่าที่ที่ที่แท้เป็นเช่นนี้เราขุนนางผู้น้อยมาจากสถานที่ขนาดเล็กไม่ล่วงรู้กฎเกณฑ์ระหว่างที่เราขุนนางผู้น้อยอยู่ที่เมืองหูเซียนท่านนายอำเภอรับไว้ทุกเรื่องเข้าใจว่ากรมราชทัณฑ์ก็เป็นเช่นเดียวกันรุ่ยซั่งซูตัดบทว่าจดจำไว้กรมราชทัณฑ์ไม่รับคดีนอกจากเป็นคดีที่ฮ่องเต้มีราชโองการให้ไต่สวนจำได้แล้วหรือไม่หากวันพรุ่งนี้ท่านยังกล้าปล่อยคนเข้ามาเราผู้เป็นขุนนางจะไม่ละเว้นท่าน เย่เสี่ยวเทียนรีบกล่าวว่า <laughs> เราขุนนางผู้น้อยจำได้แล้วรับรองไม่กระทำผิดอีกรุ่ยซั่งซูแค่นเสียงอย่างเย็นชาสะบัดแขนเสื้อจากไป เย่เสี่ยวเทียนล่าถอยออกจากห้องทำงานขุนนางซั่งซู หัวหวินเฟยกับเหมาว่นเจื้อรีบเข้ามารับหน้าสอบถามว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่มีเรื่องใดกระมัง เย่เสี่ยวเทียนกล่าวด้วยความกระหยิ่มว่า <laughs> ยังมีเรื่องใดพวกเรามาจากเมืองขนาดเล็กไม่มีประสบการณ์เพียงกระทำเรื่องเหลวไหลประการหนึ่งมันคงไม่ถึงกับปลดข้าพเจ้าออกจากตำแหน่งกระมังอย่างมากก็ย้ายข้าพเจ้ากลับเมืองหูเซียนวันรุ่งขึ้นห้องทำงานขุนนางซั่งซูเงียบสงบรุ่ยซั่งซูดื่มน้ำชาหมดป้านยังไม่เห็นมีคนเข้ามาอดสงสัยใจไม่ได้รำพึงว่าประหลาดวันนี้ฉันไหนเงียบสงบถึงเพียงนี้ไม่ได้ส่งคดีมาแม้แต่สักคดีเดียวขณะสงสัยใจที่หน้าประตูบังเกิดเสียงร้องขานดังว่าไต่เท้าจางเติกตาหลีซื่อมาถึง รุ่ยซั่งซูหมุนตัวไปเห็นขุนนางเติกต้าหลีซื่อนามจางจือหยวนเดินเข้ามาอย่างโกรธแค้น จึงประสานมือทักทายวันนี้เป็นลมอันใดหอบไต่เท้าจางมาถึง จางจือหยวนกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าลมอันใดย่อมเป็นลมถืออำนาจบาตรใหญ่ของกรมราชทัณฑ์ท่าน รุ่ยซั่งซูงงงันวูบจึงกล่าวไต่เท้าจางคำพูดนี้กล่าวเริ่มจากที่ใดจางจือหยวนไม่ทันตอบคำที่หน้าประตูก็บังเกิดเสียงร้องขานอีกว่าขุนนางจัวตูอุ้ยซื่อแห่งตูฉาเอียนไต่เท้าเผยมาถึงรุ่ยซั่งซูเงยหน้าขึ้นเห็นขุนนางจัวตูอุ้ยซื่อสำนักตูฉาเอียนเผยเทียนซือเดินเข้ามาอย่างขุ่นเคืองจึงประสานมือทักทายไต่เท้าเผยอภัยที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับเผยเทียนซือกล่าวเสียงเย็นชาว่าไต่เท้ารุ่ยกรมราชทัณฑ์ท่านทำอะไรเช้าวันนี้ตูฉาเอี้ยนเราใช้คนส่งม้วนบันทึกมากลับถูกคนของท่านกีดกันเอาไว้ไม่ให้เข้ามาหรือยังต้องให้เราผู้แซ่เผยมาด้วยตัวเองบ่รุ่ยสั่งสูงงงานวูบจึงกล่าวไต่เท้าเผยนี่คงเป็นการเข้าใจผิดอันใดจางซื่อหยวนแค่นหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ตึกตาลีซื่อเราก็เช่นกันถูกกรมราชทัณฑ์ท่านปิดประตูใส่หน้าบอกว่านอกจากเป็นคดีที่ฮ่องเต้มีราชโองการให้ไต่สวนไม่เช่นนั้นล้วนไม่รับคิดไม่ถึงกรมราชทัณฑ์กลับกลายเป็นกรมความมั่นคงแผ่นดินไปแล้วเรื่องนี้รุ่ยสั่งสูไม่ทันกล่าวอะไรที่หน้าประตูก็บังเกิดเสียงขานดังอีกว่าไต่เท้าเซียวแห่งอิงเทียนฝูมาถึงรุ่ยสั่งสูเมื่อมองดูขุนนางใหญ่แห่งอิงเทียนฝูนามเซียวซื่อฉีเดินเข้ามาเซียวซื่อฉีเป็นคนร่างอ้วนฉุจึงเดินจนหลังเหงื่อโซมหน้ารุ่ยสั่งสูต้องกล่าวตะกุกตะกักว่าแต่แต่แต่ไต่เท้าเซียวนี่หรือว่าคนของอิงเทียนฝูท่านก็ถูกกรมราชทัณฑ์เรากีดกันไว้เซียวซื่อฉีกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าที่แท้ท่านทราบแล้วไม่ผิดเรามาด้วยเรื่องนี้เองอิงเทียนฟูของเรามีเอกสารด่วนคิดส่งถึงกรมราชทัณฑ์กลับถูกคนของท่านไล่กลับไปเหล่ารุ่ยท่านคิดก่อกวนเล่ห์ในใดรุ่ยสั่งสูเงียบงันชั่วขณะพลันก้าวยาวๆออกจากห้องทำงานสูดดมหายใจลึกๆจากนั้นหน้าประตูใหญ่ขู่คำรามว่าเรียกเยเสี่ยวเทียนที่เฝ้าประตูกรมราชทัณฑ์มาให้กับเราวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ขุนนางโย่ซื่อหลางกรมพลเรือนเมืองนานกิงไต่เท้าเมิ่งอยู่ในตำแหน่งวันพรุ่งนี้จะออกเดินทางไปรับตำแหน่งที่นครหลวงดังนั้นขุนนางจั่วซื่อหลางขุนนางหลางจงขุนนางหยวนไว้หลางกรมพลเรือนเตรียมเลี้ยงส่งเหล่าขุนนางใหญ่ทั้งหกกรมมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเมิ่งซื่อหลางก็มาร่วมงานเลี้ยงส่งด้วยสถานที่จัดเลี้ยงคือหอฉงอี้แต่ว่าขุนนางสร้างสู่กรมราชทัณฑ์รุ่ยชวนขุนนางใหญ่ตึกต้าหลี่ซื่อจางจือหยวนขุนนางจัวตูอุ้ยซื่อสำนักตูฉาเอี้ยนเผยเทียนซือกลับเจ้าเมืองอิงเทียนฟูเซียวซื่อฉีชักชวนกันมาที่ห้องทำงานของเมิ่งซื่อหลางจุดประสงค์การมาของทั้งหมดอยู่ที่เย่เสี่ยวเทียนขุนนางใหญ่ทั้งหลายเห็นว่าเย่เสี่ยวเทียนก่อความวุ่นวายขอให้เมิ่งซื่อหลางย้ายเย่เสี่ยวเทียนออกจากกรมราชทัณฑ์เมิ่งซื่อหลางก็นึกถึงสถานที่หนึ่งสังกัดกรมพิธีการหากย้ายเย่เสี่ยวเทียนไปยังที่นั้นทั้งหมดจะได้สบายใจ สถานที่นั้นคือบ้านรับรองหุยถงกวนต้าหมิงจัดตั้งบ้านรับรองหุยถงกวนที่นครหลวงเมืองนานกิงหลังจากที่ยงเล่อฮ่องเต้ย้ายราชธานีไปยังกรุงปักกิ่งบ้านรับรองหุยถงกวนก็ถูกปล่อยให้อยู่ร้างหกสิบปีนี้ไม่มีทูตตัวแทนของประเทศใดเข้าพักการย้ายเย่เสี่ยวเทียนไปยังที่นั้นนับเป็นวิธีประเสริฐสุด <laughs> เย่จังเหมือนรับตำแหน่งเพียงสองวันก็กลายเป็นท่านทูตเย่แล้วจันนิงเอ๋อหัวร่องงอหายน้องสาวตะวันกลัวเย่เสี่ยวเทียนขุ่นเคืองใจจึงกลั้นหัวร่อเอาไว้แต่สุดท้ายก็อดหัวร่อคิกมิได้ทั้งเซียนจูหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่าท่านอยู่ที่กรมพลเรือนเพียงหนึ่งวันอยู่ที่กรมราชทัณฑ์สองวันชั่วพริบตาก็ถูกย้ายไปกรมพิธีการต้าหมิงเราตั้งประเทศมาสองร้อยกว่าปีท่านเป็นคนแรกที่สามวันถูกย้ายไปยังสามกรมเย่เสี่ยวเทียนเหลือกตาคลุ่นคิดขึ้นเราเพียงคิดกลับเมืองหูเซียนเมืองซื่อหลางกลับยืนกรานรั้งเราอยู่ที่เมืองนานกิงฟังว่าบ้านรับรองหุยถงกวนเป็นสถานที่ที่อยู่ว่างการไปของเราครั้งนี้คงไม่อาจก่อเรื่องอันใดแล้วนี่จะทำอย่างไรทางเซียนจูเห็นจันนิงเอ๋อยังหัวร่อจึงกล่าวแม่นางจันยาได้หัวร่อแล้วกรมพิธีการต่างกับหน่วยงานอื่นถือพิธีรีตองที่สุดมิสู้ให้เราผู้พี่ชี้แนะน้องเสี่ยวเทียนเล็กน้อยมิให้ถูกย้ายออกจากกรมพิธีการอีกเย่เสี่ยวเทียนรีบกล่าวว่าแล้วกันไปเถอะผู้น้องหาใส่ใจไม่ทั้งเสี่ยจูกล่าวอย่างจริงจังว่าน้องเราจะอย่างไรสอบได้เป็นจุ้ยเหยินค่อยได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางไหนเลยไม่รักษาตำแหน่งไว้ให้ดีมามามาข้าพเจ้าจะแนะนำมารยาทธรรมเนียมขั้นพื้นฐานต่อท่านระหว่างที่ท่านอยู่ในที่ทำการพบพานขุนนางเดียวกันให้ประสานมือสองครั้ง หากพบพานผู้บังคับบัญชา ให้ขยับไปทางขวาหนึ่งก้าวหยุดยั้งยืนตรงประสานมือทั้งสองถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านแสดงความเคารพต่อท่านท่านเพียงผงกศีรษะคารวะตอบหากเป็นพนักงานทั่วไปก็ไม่ต้องคารวะตอบเย่เสี่ยวเทียนได้แต่นอนร่างพิงพนักเก้าอี้รับฟังสืบต่อทางเซียนจูกล่าวว่าเมื่อพบฮ่องเต้ต้องกราบสามครั้งหรือกราบสี่คราหากเป็นสถานที่สำคัญต้องกราบห้าครั้งโขกศีรษะสามคราแน่นอนท่านคงไม่ได้พบฮ่องเต้เพียงรับรู้มารยาทธรรมเนียมก็พอเย่เสี่ยวเทียนรับฟังจนง่วงเหงาอดอ้าปากหาวไม่ได้จันนิงเอ๋อแทบอ้าปากหาวพร้อมกันทั้งสองพอเห็นความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอดสบตายิ้มให้แก่กันไม่ได้จันนิงเอ๋ออยู่ดีๆเกิดความอบอุ่นใจพลางครุ่นคิดคนผู้นี้เกียจคร้านยิ่งเหตุใดตัวเองพานชมชอบมันน้องสาวตะวันกลับตั้งใจฟังคำบรรยายของทางเซียนจูนางอยู่ข้างกายเย่เสี่ยวเทียนไม่อาจช่วยเหลืออันใดนอกจากตุนยาบำรุงแล้วไม่ว่ารูปโฉมความงามตลอดจนชาติตระกูลแม่นางอิงอิงกับแม่นางหนิงเอ๋อล้วนเหนือล้ำกว่านางนางเพียงเป็นหญิงสาวชาวเผ่าแมว วันนี้ยากนักที่มีโอกาสเมื่อเสี่ยวเทียนเกอไม่ยอมจดจำนางก็จะช่วยจดจำแทนเสี่ยวเทียนเกอเช้าวันรุ่งขึ้นทางเซียนจูเป็นห่วงเย่เสี่ยวเทียนต้องเดินทางไปรับตำแหน่งที่กรมพิธีการจึงตื่นแต่เช้ารุดมากำชับย้ำเตือนอีกเที่ยวหนึ่งแต่เย่เสี่ยวเทียนจิตใจไม่อยู่กับตัวเพียงรับคำแบบขอไปทีทางเซียนจูนึกร้อนใจแทนจากนั้นพบว่าน้องสาวตะวันจดจำคำพูดของเขาจนขึ้นใจสร้างความยินดียิ่งจึงเสนอให้น้องสาวตะวันเปลี่ยนเป็นสวมใส่ชุดบุรุษ เป็นเพื่อนเย่เสี่ยวเทียนออกจากที่พัก จันนิงเอ๋อไม่ทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนก่อเรื่องขึ้นจุดประสงค์เพื่อกลับเมืองหูเซียน แต่ด้วยชาติตระกูลของนางเย่เสี่ยวเทียนอยู่ในตำแหน่งหรือไม่นางหาใส่ใจไม่ยามนี้น้องสาวตะวันคิดเป็นเพื่อนเย่เสี่ยวเทียนไปยังกรมพิธีการนางกลับรู้สึกถึงอันตรายเห็นเสี่ยอิงอิงจากไปแล้วกลับปรากฏน้องสาวตะวันสอดแทรกเข้ามาอย่างนั้นนางเล่าดังนั้นร้องขอเปลี่ยนสวมชุดบุรุษเป็นเพื่อนเย่เสี่ยวเทียนไปยังกรมพิธีการสุดท้ายผู้ติดตามของเย่เสี่ยวเทียนเพิ่มจากสองคนเป็นสี่คนหัวหวินเฟยนำเสื้อผ้าของเขาสองชุดให้จันนิงเอ๋อกับน้องสาวตะวันสวมใส่จากนั้นนำคนทั้งสี่เดินทางไปยังกรมพิธีการขณะจะบรรลุถึงที่ทำการของกรมพิธีการที่เบื้องหน้าปรากฏม้าสี่ตัวควบเคียงคู่มาเย่เสี่ยวเทียนเพ่งตามองพบว่าเป็นท่านก๊กกูหลี่เสียนเฉิงเสี่ยวกงแหย่ฉีชีวินและบุตรชายของรุ่ยซั่งซูกรมราชทัณฑ์นามรุ่ยชิงสิงและบุตรชายของกวนซั่งซูกรมพิธีการนามกวนเสี่ยวคุนเย่เสี่ยวเทียนกวาดมองคนทั้งสี่แวบหนึ่งหาได้สนใจไหมทั้งสองฝ่ายที่เพาะปลูกบุญคุณความแค้นเพราะสืบเนื่องมาจากจางหงเสวียนชิงดีชิงเด่นกับฉีชีวินภายหลังเหตุการณ์เย่เสี่ยวเทียนก็ลืมเลือนสิ้นแต่คนทั้งสี่พอควบม้าเข้าใกล้พบเห็นเป็นเย่เสี่ยวเทียนกลับหยุดม้าไว้หลังจากที่หลี่เสียนเฉิงเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยฉีชีวินกับกวนเสี่ยวคุนก็คืนดีดังเดิมดังนั้นกวนเสี่ยวคุนแค้นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> นี่ไม่ใช่เย่เตียนซื่อหรอกหรือผิดแล้วเป็นท่านทูตเย่แต่เท้าเย่รับตำแหน่งขุนนางถีจุ้ยหนึ่งวันอยู่ในตำแหน่งจางกู้สองวันก็ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่เพียงไม่ทราบครั้งนี้ท่านจะเป็นทูตประจำสถานรับรองหุยถงกวนสกีวันคำพูดพอกล่าวรุ่ยชิงสิงกับฉีชีวินพากันหัวเราะดังๆออกมาหลี่เสียนเฉิงเพียงยิ้มเล็กน้อยแต่สายตาที่มองดูเย่เสี่ยวเทียนแฝงความไม่เป็นมิตรอยู่เจ็ดส่วนจากนั้นหลี่เสียนเฉิงพบเห็นจันหนิงเอ๋อกับน้องสาวตะวันสวมชุดบุรุษติดตามอยู่ด้านหลังเย่เสี่ยวเทียนต้องครุ่นคิด แม่นางเสี้ยชะไหนไม่อยู่ใช่แล้วแม่นางเสี้ยงามปานหยาดฟ้าไม่ว่าปลอมแปลงโฉมอย่างไรก็ไม่สามารถปิดบังเขาความงามได้ย่อมไม่อาจนำพาออกมายามนั้นเหมาว่นจื้อคิดด่าสวนออกไปกลับถูกเย่เสี่ยวเทียนห้ามปรามไว้คิดบังคับม้าอ้อมผ่านข้างกายกวนเสี่ยวคุนและพวกไปกวนเสี่ยวคุนกับกระตุกสายบังเหียนขวางหน้าเย่เสี่ยวเทียนไว้กวนเสี่ยวคุนยกแส้หมาชี้มายังเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้าโอหังอันใด ทราบหรือไม่ว่าสั่งสู่กรมพิธีการเป็นใครครั้งนี้เจ้าถือว่าตกอยู่ในมือของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะคิดบัญชีกับเจ้า เย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วกล่าวว่าคุณชายกวนดูท่าท่านยังรับบทเรียนไม่พอกรมพิธีการเป็นกรมพิธีการของราชสำนักขุนนางกรมพิธีการเป็นขุนนางของราชสำนักบิดาท่านแม้เป็นขุนนางซั่งซูยังไม่อาจใช้มือเดียวบังฟ้าขุนนางของกรมพิธีการยิ่งไม่ใช่บ่าวทาสของตระกูลกวน ท่านเพียงเป็นคุณชายเจ้าสำราญที่แอบอ้างบารมีของบิดาแสดงอำนาจยังกล้าคุกคามต่อขุนนางในราชสำนักหรือหากว่าบิดาท่านได้ยินคำพูดเหล่านี้ของท่านคงไม่อภัยละเว้นท่านเจ้าเจ้ากวนเสี่ยวคุนคิดจัดการกับเย่เสี่ยวเทียนโดยปิดบังบิดาของเขาไว้หากบิดาเขาทราบว่าเขาคิดลงมือต่อขุนนางในราชสำนักคนหนึ่งไม่แน่ว่าจะลงโทษสถานหนักเย่เสี่ยวเทียนพอกล่าวเช่นนี้เขาถึงกับหน้าแดงก่ำยามกระทันหันไม่อาจกล่าวกระไรได้หลี่เสียนเฉิงเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวเสียงเย็นชาว่าท่านทูตเย่ท่านเพียงเป็นขุนนางต่ำต้อยที่รอรับการไต่สวนโชคดีที่จางจวีเจิ้งเสียชีวิตจึงแคล้วคลาดปลอดภัยแต่เมื่อเป็นโชคช่วยยังคงอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เย่เสี่ยวเทียนกวาดมองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่าท่านก๊กกูเราผู้แซ่เย่เป็นขุนนางต่ำต้อยส่วนท่านเป็นเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์แต่ขุนนางต่ำต้อยในวันนี้มิใช่หมายถึงวันหน้าส่วนท่าน <laughs> เสียงหัวเราะของเขากระตุ้นโทสะหลี่เสียนเฉิงขึ้นมาพลันใช้เท้ากระทุ้งบังโกลนม้าบังคับม้าเข้ามาสองก้าวตวาดว่าเย่เสี่ยวเทียนเจ้าบังอาจนักเย่เสี่ยวเทียนเหลือกตาขึ้นกล่าวว่าเราผู้แซ่เย่ขวัญกล้าแข็งอยู่แล้วหลี่เสียนเฉิงกระชากเสียงว่าเจ้าคิดหาที่ตายเย่เสี่ยวเทียนกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าเป็นไรก๊กกูแหย่กล้าทำร้ายขุนนางของราชสำนักกลางถนนหรือหลี่เสียนเฉิงมีพี่สาวเป็นฮองเฮาตอนนี้ยังมีศักดิ์เป็นไทเฮาที่ผ่านมาไม่เคยมีคนใช้คำพูดรุนแรงต่อเขามาก่อนยามนี้กลับถูกเย่เสี่ยวเทียนโต้แย้งกลับมาจึงสะกิดความคิดฆ่าฟันขึ้นพลิกตัวลงจากหลังม้าเงื้อแส้ม้าหมายหวดใส่เย่เสี่ยวเทียนเหมาว่นจื้อชิงสะอึกกายออกไปก้าวหนึ่งขวางอยู่เบื้องหน้าเย่เสี่ยวเทียน ยกแขนขวาขึ้นป้องกันใบหน้าไว้หัวหวินเฟยก็สืบเท้าออกไปหนึ่งก้าวขอเพียงหลี่เสียนเฉิงลงมือเขาจะชิงต่อยหมัดใส่แต่แล้วยามนั้นที่ห่างไปบังเกิดเสียงตวาดว่าหยุดมือคนของเย่เสี่ยวเทียนหลี่เสียนเฉิงกวาดตาไปตามเสียงเห็นขุนนางบุญในเครื่องแบบสีเขียวอายุสี่สิบเศษผู้หนึ่งเดินเข้ามาดูจากสัญลักษณ์ที่หน้าอกแสดงว่าเป็นสัตว์ประหลาดเซี่ยจือที่มีเขาข้างเดียวคนผู้นี้สวมใส่เช่นนี้แสดงว่าเป็นขุนนางอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแม้เพียงเป็นขุนนางชั้นที่เจ็ดแต่ไม่มีขุนนางใดที่ฟ้องร้องไม่ได้โดยเฉพาะขุนนางอุ้ยซื่อสมัยราชวงศ์หมิงชมชอบฟ้องร้องขุนนางสูงศักดิ์ที่สุดสมัยราชวงศ์ถังมีขุนนางทัดทานชื่อเว่ยเจิงวงเล็บขุนนางทัดทานสมัยถังไท่จงฮ่องเต้แต่ต้าถังมีเว่ยเจิงคนเดียวแต่ต้าหมิงมีเว่ยเจิงนับไม่ถ้วนทุกคนกล้าที่จะฟ้องร้องเนื่องเพราะฮ่องเต้ไม่มีผมเปียให้พวกเขาคว้าจับจึงหันมาเล่นงานเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์เจ้าพระยาทั้งหลายแทนหลี่เสียนเฉิงเห็นเช่นนั้นต้องลอบคร่ำครวญในใจ เราไม่ทันระวังเช่นไหนตอแยสุนัขบ้าเช่นนี้คนหนึ่งกวนเสี่ยวคุณกับรุ่ยชิงสิงพอเห็นผู้มาชัดตาสีหน้ายิ่งปั้นยากคนผู้นี้เรียกว่าเฉียวไน่เหอเป็นบิดาของเฉียวเจินหัวได้ชื่อว่าเป็นขุนนางน้ำดียึดถือไห่รุ่ยไห่ชิงเทียนเป็นแบบอย่างเฉียวไน่เหอบุกลุกมาถึงวางกลางของทั้งสองฝ่ายยืนขวางอยู่เบื้องหน้าเย่เสี่ยวเทียนร้องบอกต่อหลี่เสียนเฉิงและพวกว่าเราคิดชมดูว่าพวกท่านถืออิทธิพลของผู้ใดจึงกล้าทำร้ายขุนนางของราชสำนักกลางถนนฉีชีวินเห็นเช่นนั้นรีบกล่าวว่ากกกูแหย่เป็นชนชั้นใดไหนเลยขัดแย้งกับขุนนางที่ไม่อยู่ในลำดับชั้นเพียงแต่คนผู้นี้กล่าวก้าวร้าวจึงกระตุ้นโทสะกกกูแหย่แต่ว่ากกกูแหย่มีใจกว้างไม่ถือสาหาความมันกวนเสี่ยวคุณกับรุ่ยชิงสิงพอพบเห็นเฉียวไน่เหอก็ไม่กล้านั่งบนหลังม้ารีบลงจากหลังม้าฝืนหัวร่อกล่าวว่าใต้เท้าเฉียวสบายดีใต้เท้าเฉียวเข้าใจผิดแล้วพวกเราเพียงทุ่มเถียงกันไม่รบกวนให้ใต้เท้าเฉียวไต่ถามพวกเราขออำลาพลางก็หันมาปลายตาบอกใบ้ต่อหลี่เสียนเฉิงหลี่เสียนเฉิงก็หันกายไปพลิกตัวขึ้นบนหลังม้าจากไปพร้อมกับฉีชีวินกวนเสี่ยวคุนกับรุ่ยชิงสิงก็ขึ้นม้าติดตามไปเย่เสี่ยวเทียนก็จุดดึงเหมาว่นจื้อออกห่างประสานมือต่อเฉียวไน่เหอกล่าวว่าขอบคุณใต้เท้าอุ้ยซื่อรักษาความยุติธรรมไม่เช่นนั้นเราลูกท่านหลานเธอคงอาศัยอิทธิพลข่มเหงเราขุนนางผู้น้อยแล้วเฉียวไน่เหอกล่าวอย่างโออาอาจหารว่าเราผู้แซ่เฉียวเป็นขุนนางทักท้วงเมื่อประสบพบเหตุไหนเลยนิ่งเฉยได้พลางก็มองดูทิศทางที่หลี่เสียนเฉิงกับพวกจากไปประสานมือต่อเย่เสี่ยวเทียนแล้วหันกายไปทางหนึ่งครุ่นคิดเราตรวจสอบเรื่องที่ก๊กกูแหย่ควบหมาทำร้ายคนพิการจนแน่ชัดวันนี้ยังเห็นก๊กกูแหย่คิดทำร้ายขุนนางของราชสำนักกับตาควรที่จะทำหนังสือกราบทูลฟ้องร้องมันมัน